เราจะใช้ cotton bud นะคะ แล้วก็น้ำยาล้างเครื่องสำอาง แล้วก็หนูก็กดมาแค่นิดเดียว ไม่ต้องซึมทั้งครึ่งทั้ง cotton bud นิดเดียว นะคะ แล้วก็มาตรงนี้เลย อันนี้เราจะเห็นเป็นคราบ ลิปสติกนะคะ เราก็ค่อยๆถูเขา ถูแล้วก็หมุนเพื่อเอาคราบลิปสติกอะเข้ามาไว้ใน ไว้ใน cotton bud เพราะถ้าเกิดถูแล้วทิ้งไว้เดี๋ยวคราบมันจะ บานปลายเข้าไปใหญ่ ปัดหมุนปัดหมุนปัดหมุนเห็นไหมคะคราบจะค่อยๆจางลงค่อยๆจางลง อ่าคราบค่อยๆหายไปแล้ว นะคะเราจะหมุนอย่างนี้ หมุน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  หมุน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  โอเค อันนี้ยังไม่พอแล้วก็ทำแบบเดิมซ้ำนะคะแต่อันนี้คือหายไปเหลืออีกสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่าที่พี่ตั๊กเห็นนะ ถ้าเราจุ่มน้ำยามากเกินไปอะค่ะน้ำยามันจะซึมไปในชุดแล้วก็มันจะทำให้ชุดเป็นดวงแต่ถ้าเราจุ่มแค่แบบปลายๆจุ่มแบบ ไม่ได้ตั้งใจจุ่มอะค่ะครึ่งหนึ่งแล้วหมุน เช็ดปัดไปแบบนี้ค่ะแต่ว่าระหว่างที่ปัดหมุน cotton bud ไปด้วย อ่า